ในความเห็นของวิทยากรนะครับในการจ่ายค่าชดเชยเนี่ยกฎหมายระบุไว้ชัดเจนเนาะตามมาตรา 118 ว่าอายุงานเท่าไหร่ก็จ่ายค่าชดเชยเท่านั้นนะครับในกรณีของการจ่ายยากหรือไม่ค่อยจ่ายหรือมีการโยกย้ายหน้าที่การงานโดยหลักก่อนนะครับหลักเนี่ยไม่มีนายจ้างที่ไหนที่จะเลิกจ้างลูกจ้างที่ทำงานดีนะครับถ้าทำงานดีปั๊บเนี่ยนายจ้างทุกที่รักษาไว้ดูแลไว้เป็นอย่างดีแต่ส่วนมากพนักงานที่ถูกเลิกจ้างหรือถูกโยกย้ายหน้าที่การงานนี่นั่นส่วนมากก็จะมีปัญหาเรื่องการทำงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขาดลามาสายอะไรต่างๆหรือไม่มุ่งมั่นไม่ตั้งใจในการทำงานนั่นก็เป็นที่มาของการที่จะต้องถูกโยกย้ายหน้าที่การงานหรือถูกการเลิกจ้างนะครับนั่นคือหลักใหญ่ใจความในเรื่องของค่าชดเชยไม่มีนายจ้างที่ไหนอยากเลิกแล้วจ่ายครับเพราะเขาอยากจะรักษาลูกจ้างที่ทำงานดีไว้งั้นหลักการันตีความมั่นคงในการทำงานลูกจ้างต้องทำงานเต็มที่เต็มศักยภาพเต็มความสามารถครับ